บางทีเราก็ไม่ได้ plan หรอกนะว่าเราจะไปไหน แค่อยากจะคว้ากุญแจ สตาร์ทรถ และขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากที่เดิมๆปล่อยให้ลมมันตีหน้า ได้ยินแค่เสียงเครื่อง แล้วก็พาใจวิ่งหนีความวุ่นวาย บางทีแค่อยากไปเจอสถานที่ใหม่ๆ สูดอากาศที่ไม่ใช่กลิ่นเดิมๆ เสพบรรยากาศที่ทำให้หัวใจมัน refresh เพื่อให้ตัวเองกลับมาสู้กับโลกเดิมๆ ที่มันไม่ได้ง่ายขึ้นเลย แบบว่าไม่ต้องมีแผน ไม่ต้องมีใครเข้าใจ แค่ได้ขี่ได้ไปก็เหมือนได้หายใจอีกครั้งในแบบที่เราเลือกเอง เพราะบางครั้งการเดินทางที่ดีที่สุดเนี่ย คือการได้หลุดออกจากกรอบเดิมๆ เพื่อกลับมาเป็นตัวเองที่โคตรมีพลังอีกครั้ง